สวัสดีครับคณะกรรมการและเพื่อนๆครูนะครับวันนี้ผมนายอนัต เรืองสมจากวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับจะมานำเสนอนะครับงานวิจัยนะครับในหัวข้อเรื่อง การพัฒนานะครับผลการเรียนรู้โดยการจัดเรียนรู้นะครับแบบสเต็มศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมร่วมกับการเรียนแบบออนไลน์นะครับในวิชาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของนักศึกษานะครับระดับชั้นปช.3 สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ1นะครับเพื่อหาประสิทธิภาพนะครับ ของแผนการจัดการเรียนรู้นะครับแบบสเต็มศึกษานะครับ2นะครับเพื่อเปรียบเทียบนะครับผลการเรียนรู้นะครับในวิชาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับของนักศึกษานะครับระดับชั้นปช.3นะครับทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับอันที่3นะครับเพื่อศึกษาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมนะครับของนักศึกษาระดับชั้นปช.3นะครับอันที่4นะครับเพื่อศึกษาความพึงพอใจนะครับของนักเรียนระดับชั้นปช.3นะครับที่มีนะครับต่อการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะครับ กรอบแนวคิดงานวิจัยนะครับจะแบ่งออกเป็นนะครับตัวแปรนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับตัวแปรต้นนะครับก็คือการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมนะครับร่วมกับการเรียนแบบออนไลน์นะครับในวิชาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับตัวแปรตามนะครับจะแบ่งออกเป็น2ข้อนะครับข้อที่1นะครับผลสัมฤทธิ์นะครับของการเรียนนะครับในวิชาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับข้อที่2นะครับทักษะการเรียนรู้นะครับและนวัตกรรมของนักเรียนชั้นปช.3นะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรได้แก่นักเรียนนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับระดับชั้นปช.3จำนวน42คนนะครับที่เรียนในภาคเรียนที่1นะครับปีการศึกษา 2563 นะครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับได้แก่นะครับนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับระดับชั้นปช.3นะครับกลุ่ม332นะครับจำนวน19คนนะครับโดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับจะเป็นการเลือกแบบเจาะจงนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการ เก็บข้อมูลนะครับก็จะมีนะครับ1นะครับแผนการจัดการรู้นะครับวิชาระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ2นะครับแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับอันที่3นะครับแบบประเมินทักษะการรู้และนวัตกรรมนะครับของนักเรียนชั้นปช.3นะครับอันที่4นะครับแบบสอบถามนะครับความพึงพอใจนะครับที่มีต่อการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับจะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่1นะครับก่อนดำเนินการทดลองนะครับเป็นขั้นที่ผู้วิจัยเนี่ยนะครับจะต้องศึกษานะครับรูปแบบของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย นะครับจากนั้นนะครับก็มาใช้ในการจัด มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับเพื่อให้ผู้เรียนได้คุ้นเคยกับรูปแบบนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับและนำมาใช้ในการทดลองนะครับขั้นตอนที่2นะครับผู้วิจัยดำเนินการจัดการเรียนรู้นะครับโดยวิธีการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะครับ ก็จะนะครับ เป็นการจัดนะครับแบ่งออกเป็นนะครับ5แผนย่อยด้วยกันนะครับโดย ข้อที่1นะครับขั้นเตรียมและทดสอบนะครับความรู้เดิมนะครับขั้นที่2นะครับนำเสนอเนื้อหาใหม่นะครับขั้นที่3นะครับขั้นร่วมคิดร่วมทำนะครับของผู้นะครับวิจัยนะครับ ขั้นที่4นะครับทดสอบรายบุคคลนะครับและหาคะแนนการเรียนรู้นะครับขั้นที่5ขั้นสรุปและให้รางวัลนะครับ จากนั้นนะครับก็นำมาทดลองนะครับสอนในช่วงภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2563 นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับขั้นตอนที่3นะครับ ก็เป็นขั้นหลังการทดลองนะครับก็คือจะให้นะครับผู้วิจัยทำแบบทดสอบนะครับหลังเรียนนะครับ ซึ่งจะเป็นทดสอบนะครับแบบทดสอบการเรียนรู้นะครับที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นนะครับเป็นแบบปรนัยนะครับจำนวน30ข้อด้วยกันนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก็จะแบ่งออกเป็นตารางที่1นะครับวิเคราะห์นะครับคะแนนแบบทดสอบหลังเรียนนะครับก็จะมีอยู่นะครับ8หัวข้อด้วยกันนะครับคะแนนเต็มรวมนะครับอยู่ที่80คะแนนนะครับ ค่า x bar จะได้ที่ 8.03 นะครับคิดเป็นร้อยละนะครับได้ที่ 80.26 นะครับ ต่อมานะครับตารางที่2นะครับเป็นคะแนนทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับก็จะแบ่งออกเป็นนะครับวัดผลสัมฤทธิ์นะครับกลางภาคนะครับแล้วก็วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคนะครับโดยคะแนนเต็มนะครับของกลางภาคและปลายภาคนะครับจะเป็นคะแนนเต็มอยู่ที่ครั้งละ20คะแนนนะครับ ค่า x bar นะครับรวมนะครับจะได้เป็น 16.00 นะครับค่าร้อยละรวมนะครับจะได้เป็น 80.00 นะครับ ตารางที่3นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เปรียบเทียบคะแนนทดสอบก่อนเรียนและทดสอบหลังเรียนนะครับก่อนเรียนคะแนนเต็มนะครับอยู่ที่30คะแนนเต็มนะครับ x bar จะได้ที่ 13.53 นะครับ SD จะได้ที่ 1.89 นะครับ หลังเรียนนะครับคะแนนเต็มจะอยู่ที่30คะแนนนะครับ x bar นะครับจะได้เป็น 22.95 นะครับ SD จะได้เป็น 2.07 นะครับ ต่อมานะครับตารางที่4นะครับทักษะการรู้และนวัตกรรมนะครับ ของนักเรียนชั้นปช.3 นะครับจะแบ่งออกเป็น9หัวข้อด้วยกันนะครับคะแนนเฉลี่ยรวมนะครับจะแยกออกเป็น3สัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่1นะครับจะอยู่ที่ 3.89 นะครับSD นะครับจะอยู่ที่ 0.73 นะครับสัปดาห์ที่2นะครับ x bar จะอยู่ที่ 4.10 นะครับ SD จะอยู่ที่ 0.69 นะครับสัปดาห์ที่3นะครับ x bar จะอยู่ที่ 4.19 นะครับ SD จะอยู่ที่ 0.66 นะครับ ตารางที่5นะครับระดับความพึงพอใจนะครับที่มีผลต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับแบบสเต็มศึกษานะครับก็จะมีอยู่6หัวข้อด้วยกันนะครับคะแนนรวมนะครับจะอยู่ที่นะครับ x bar 4.57 นะครับ SD จะอยู่ที่ 0.50 นะครับแปลผลนะครับเป็นนัยยะที่พึงพอใจมากที่สุดนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ1นะครับค่าประสิทธิภาพนะครับของกิจกรรมการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะครับ ของระดับชั้นนะครับปช.3 สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากการทำนะครับแบบทดสอบหลังเรียนนะครับในแต่ละหน่วยนะครับได้คะแนนเฉลี่ยนะครับร้อยละ 80.26 นะครับและทำคะแนนทดสอบนะครับวัดผลสัมฤทธิ์ได้ถูกต้องเฉลี่ย 80.00 นะครับซึ่งนะครับ ที่ทำการเรียนการสอนนะครับด้วยชุดสอนที่สร้างนะครับขึ้นเนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ที่ 80.26 ต่อ 80.00 นะครับซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานนะครับการวิจัยที่กำหนดไว้นะครับ2นะครับผลสัมฤทธิ์นะครับทางการเรียนนะครับทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับก็จะพบว่านะครับคะแนนเฉลี่ยนะครับจาก การทำทดสอบนะครับ ก่อนเรียนนะครับจะอยู่ที่ x bar นะครับ 13.53 SD จะอยู่ที่ 1.89 นะครับและหลังเรียนนะครับ x bar จะอยู่ที่ 22.95 นะครับ SD จะอยู่ที่ 2.07 นะครับก็จะต่างกันอย่างมีนัยยะทางสถิติอยู่ที่ 0.05 นะครับซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานนะครับการวิจัยที่กำหนดไว้นะครับ 3นะครับ ผลการพัฒนาทักษะนะครับการเรียนรู้นวัตกรรมนะครับของนักศึกษานะครับในระดับชั้นปช.3 นะครับ ก็จะอยู่ในระดับนะครับแบ่งออกเป็นนะครับ3สัปดาห์นะครับ ก็คือสัปดาห์ที่1นะครับ x bar จะอยู่ที่ 3.89 SD จะอยู่ที่ 0.73 นะครับสัปดาห์ที่2นะครับ x bar จะอยู่ที่ 4.10 นะครับ SD จะอยู่ที่ 0.69 นะครับและสัปดาห์ที่3นะครับจะอยู่ที่ระดับมากที่สุดนะครับ x bar จะอยู่ที่นะครับ 4.19 SD จะอยู่ที่ 0.66 นะครับ4ความพึงพอใจนะครับของนักศึกษานะครับที่มีผลนะครับต่อการจัดการเรียนรู้นะครับโดยภาพรวมนะครับระดับนะครับจะอยู่ที่มากที่สุดนะครับค่าเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ x bar เท่ากับ 4.57 นะครับ SD จะอยู่ที่ 0.50 นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับข้อที่1นะครับการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษานะครับครูควรอธิบายและชี้แจงนะครับงานที่มอบหมายให้ผู้เรียนปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับอันที่2นะครับผู้สอนนะครับควรชี้แจงวัตถุประสงค์และวิธีการดำเนินงานการปฏิบัติตนนะครับและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดจนเกณฑ์การให้คะแนนนะครับให้นักศึกษาเข้าใจก่อนดำเนินกิจกรรมนะครับ3นะครับควรนำการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับโดย STEP นะครับร่วมกับเทคนิคนะครับ KWDL นะครับไปใช้ในระดับชั้นอื่นๆนะครับ2นะครับควรทำการวิจัยเพื่อเปรียบเทียบหรือพัฒนาการเรียนรู้ให้หลากหลายขึ้น นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นนะครับหัวข้อในงานวิจัยนะครับที่ผมได้นำเสนอนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับวิทยากรและเพื่อนๆครูทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ